สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะ วันนี้อยู่กับช่องโอ๊ตรถผ่อนถูกครับ วันนี้มีรถราคาถูกมาแนะนำอีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็น Honda Accord นะครับ ตัว จี เจ็ด นะโฉมปาวานปี ศูนย์สาม นะครับ ตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะปี สองพันสาม นะ ตอนนั้นนะออกมา สอง เครื่องยนต์คือ สอง สองจุดสี่ อี แอล นะครับ กับตัว วี หก นั่นเองนะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะ บอกว่าบอกเลยว่าเป็นตัวรุ่นระดับตำนานเลยแถมราคาดีด้วยนะ แบบราคาแบบหลักหมื่น ลองดูคันนี้เลย นะสำหรับตัว Accord ตัวโฉมปาวานครับ ทะเบียน สามแปดเก้าเก้า รถบ้านนะ ใครสนใจมารับไปได้เลย จบราคานี้ไปเลยครับ เจ็ดแสน เอ้ย ไม่ใช่ เจ็ดแสน เจ็ดหมื่นเก้า นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้สีน้ำตาลนะครับ ก็คือเป็นรถเรียกได้ว่าอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าใช้นะครับสำหรับรถราคาหลักหมื่นนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ นี่มีเข้ามาแล้วนะนี่นะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยโคม เดี๋ยวต้องไปปัดโคมด้านหน้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันติดหมองติดติดเหลืองนะ ก็ส่วนเรื่องสีเดี๋ยวเราไปปรับสภาพตัวสีเพิ่มเติมให้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องปรับสภาพเพิ่มเติมให้อยู่แล้ว นะ ดูนะ แต่ว่าโคมนี่โคมเดิมแน่นอนติดหมองพวกนี้นะครับ แต่ว่ายังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ พวกรอยเบียดพวกนี้เดี๋ยวปรับสภาพเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งส่วนล้อแม็กล้อแม็กรุ่นนี้ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก นะ ยางที่เขาให้ติดรถมาก็เป็นยางปี ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ของตัว Firestone เดี๋ยวเปลี่ยนยางเพิ่มเติมให้นะครับ หมดสภาพแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมนะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างแหละตรงนี้นะครับ ที่มันมีการชำรุด แต่กระจกต่างๆ บาน บานหน้าบานข้างก็ไม่ไม่ได้มีการแตกเติกอะไรไม่มีเนาะรอยลงรอยร้าวไม่มีภาษีคันนี้ถึงกรกฎาคมปี หกแปด เรียบร้อย นะครับตัวหลังคาเองนะครับ รอยบุบรอยยุบหนักๆอะไรก็ไม่มีมานะครับ ตัวขอบประตูตกแต่งนะ รุ่นนี้ตกแต่งด้วยขอบคิ้วตัวโครเมียมนะครับเนี่ยตัวรีดน้ำด้านข้าง กระจก part เดิมโรงงาน นะครับ กระจก part เดิมโรงงาน นี่แล้วก็ตัวภายในนะครับ ภายในรุ่นนี้จะเป็นสีเบจ นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ แล้วก็ได้แอร์แบ็กในส่วนของตัวคอนโซลนะครับ แล้วก็ตัวเบาะนั่งด้านหน้านะในส่วนของตัว แอร์แบ็กตัวรุ่นนี้นะครับนี่สภาพตามนี้เลยครับ รถตามสภาพครับพวงมาลัย multifunction เครื่องเล่นวิทยุนะครับแอร์ออโต้เกียร์อัตโนมัติ ห้า speed นะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ นะได้เกียร์ ห้า speed แล้วก็มีที่จุดบุหรี่มาให้ด้วย นะครับ นะรายละเอียดตามนี้เลยนะครับรถไม่มีการชนหนักมานะตามสภาพนี้นะครับกระจกก็จะเป็นเปิดปิดไฟฟ้าตกแต่งลายไม้นะครับบุหนังหนังยังนุ่มอยู่เลย นะ ตัวหนังนี้ยังนุ่มอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้ มีใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยครับคันนี้มีคันเดียวครับอันนี้เป็นรถลูกค้าเอาเข้ามา turn นะครับสำหรับตัว Accord ตัวโฉมปาวาน นี่ดูภายในกว้างนะครับ ภายในกว้าง แผงประตูด้านในบุหนังนะครับโครงสร้างอะไรต่างๆยังสวยๆแบบนี้อยู่เลย นะดูโครงสร้างตัวรถนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาตามนี้เลย นะครับสภาพโดยรวมถือว่าโอเคครับเดี๋ยวเก็บงานปรับสภาพเพิ่มเติมให้นะครับรถไม่มีจมน้ำมาแน่นอนอุบัติเหตุชนหนักๆมาลึกๆมาเนี่ยไม่มีนะครับไฟท้ายก็จะเป็น ไฟท้ายคันนี้เป็นหลอดไส้หมด นะครับไฟท้ายหลอดไส้ นะครับแล้วก็คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ i-VTEC นะ นี่ตามนี้เลยมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้สองจุดกันชนตกแต่งเป็นตัวโครเมียมมาเลยตัวรุ่นนี้ นะครับสภาพตามนี้ครับสำหรับตัว Accord โฉมปลาวาฬนะตัวตัว Generation ที่เจ็ด หรือ จี เจ็ด นั่นเองนะครับ ให้ดูโครงสร้างภายนอกภายในนะครับ เดี๋ยวต้องมีปรับสภาพเล็กน้อยนะครับอันนี้ผมมาให้ดูสภาพแรกเข้าของตัวรถคันนี้นะใครที่สนใจลองมาติดต่อสอบถามมาพูดคุยได้เลยนะใครหารถราคาหลักหมื่นไว้ใช้งานนะโครงสร้างตามนี้ครับ สภาพแต่ละจุดตามนี้เลยเดี๋ยวปรับสภาพเพิ่มเติมให้มาคุยกันนะครับนี่กระจกแต่กระจกยัง part เดิมอยู่นะ แต่ละจุดของกระจกเนี่ยกระจกยัง part เดิมอยู่แต่หลักๆที่มีอาจจะต้องเก็บงานเพิ่มเติมก็ อาอาจจะเป็นตัวพวกเบาะพวกนี้เดี๋ยวปรับสภาพให้ นะปรับสภาพเพิ่มเติม อ่านี่ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวให้ดูระบบไฟด้วยระบบทำความเย็นยังทำความเย็นได้ปกตินะ นะครับไฟหน้า เปิดปิดออโต้นะครับคันนี้ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ พวงมาลัยลายไม้ multifunction เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ห้าแสนสาม นะครับก็ไมล์ตามนี้เลยครับห้าแสนสาม เนาะ เลขไมล์ห้าแสนสาม รถบ้านนะครับ ถือว่าใช้คุ้มเลย นะน่าจะออกรูปแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันเยอะสำหรับคันนี้นะครับโดยรวม ก็ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ได้ body ใหญ่ในงบประมาณแค่ เจ็ดหมื่น กว่าบาท นะครับ นี่ให้ดูสภาพ ให้ดูสภาพนะ ตัวรถ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดท้ายนิดนึงนะนี่มี มีล้ออะไหล่อยู่ด้านใน นะครับมีล้ออะไหล่อยู่ด้านใน แล้วก็คันนี้มีถังแคปซูลนะครับ ตัวติดแก๊สแคปซูลมานี่ตามนี้เลย ติดมาให้นะครับอันนี้เหมือนจะเพิ่งติดไม่นานด้วย นะครับเพิ่งจะติดมาไม่นาน นะครับก็ได้เรื่องประหยัดเรื่องเชื้อเพลิงไปนะครับ สภาพตามนี้ ตัวโครงสร้างตัวรถ นะครับ อ่าโอเคใครที่ สนใจนะครับตัว Accord โฉมปลาวาฬก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวที่นี้เดี๋ยวผมจะให้ดูห้องเครื่องดีกว่า นะเดี๋ยวมาดูว่าสภาพห้องเครื่องโครงสร้างด้านหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับ สองจุดสี่ Double Overhead Camshaft นะครับคันแบบนี้นะสี่สูบหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ สภาพห้องเครื่องครับตามนี้เลย รายละเอียดตัวเบ้าซุ้มโช้คนะครับ พวกระบบสายพานต่างๆเดี๋ยวต้องเช็คสภาพให้อีกทีนึงนะ เดี๋ยวคันนี้เช็คสภาพให้อีกทีหนึ่งแบตเตอรี่ก็ต้องเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ตัวแผ่นเพจตัวรถนะครับบริเวณเบ้าซุ้มโช้คด้านหน้าซ้ายแล้วก็สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ครบตรงนี้เลย นะ นี่ ตอกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับ นะรถตามสภาพขายตามสภาพครับคันนี้ นี่มีตัวโค้ดต่างๆติดอยู่ตรงนี้นะ นี่ที่ฝากระโปรงด้านใน นะครับ โอเคใครที่กำลังมองหาโฉมปลาวาฬอยู่มีเข้ามาแล้วครับติดต่อเข้ามาเลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยติดต่อผมได้โดยตรงนัดดูรถได้เลยนะสำหรับตัว Accord สองจุดสี่ อี แอล ปี ศูนย์สาม ตัว จี เจ็ด โฉมปลาวาฬคันนี้นะครับยังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าของสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยก่อนที่รถจะไม่อยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะครับผมมีอัปเดตรถให้ดูทางช่องนี้ทุกวันเลยใครหารถรุ่นไหนก็โทรสอบถามเข้ามาได้เลยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ